การยิงพลังโจมตีนี่ก็ว่าเท่แล้ว แต่มนต์ที่อัญเชิญสัตว์ขนาดยักษ์ออกมาโจมตี นี่ก็ล้ำเหมือนกันนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับออกอาวุธในวันนี้นะครับต่อจากเรื่องมนต์โล่นะครับผมคราวนี้เป็นออกอาวุธจริงๆแล้วนะครับคือเป็นเรื่องมนต์โจมตีในประเภทที่เป็นการอัญเชิญสัตว์ขนาดยักษ์ออกมาโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยมนต์อัญเชิญตอนแรกผมกะจะทำคลิปเดียวจบนะครับในความหมายคือมันมีมนต์ที่แบ่งเป็นการอัญเชิญสัตว์ออกมาโจมตีใหญ่ๆเนี่ยก็คือมนต์ที่มีคำว่าโออยู่ในชื่อมนต์แล้วก็มนต์ที่ไม่มีคำว่าโออยู่ในชื่อมนต์ง่ายๆแบบนี้เลยครับแต่ทีนี้อีมนต์อัญเชิญที่ไม่มีคำว่าโออยู่ในชื่อเนาะมันจะมีจำนวนค่อนข้างเยอะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วถ้ารวมกันทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่ามันจะใช้เวลาเยอะเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอแบ่งออกเป็น2แบบก็แล้วกันนะครับมนต์อัญเชิญที่ไม่มีคำว่าโอมนต์อัญเชิญที่มีคำว่าโอที่อยู่ในคลิปนี้นะครับโดยรวมๆแล้วเนี่ยมีทั้งหมด13บทนะครับแต่ว่าจะมีมนต์บางบทที่เรียกว่ามีการอัปเกรดไปเป็นมนต์ระดับชินซึ่งอันนั้นก็ถือว่ารวมๆเข้ามาด้วยนะครับหลักๆแล้วถ้าเป็นมนต์ที่ไม่มีคำว่าชินก็จะมีอยู่ทั้งหมด10บทแล้วก็จะมีมนต์ระดับชินอยู่อีก3บทซึ่งก็เป็นมนต์อัปเกรดเนาะเป็นปีศาจตัวเดียวกันอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวยังไงก็ตามจะมี remark เอาไว้ให้แล้วทีนี้นะครับจะบอกว่ามนต์ที่มีคำว่าโอตรงนี้ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับเพราะผมค่อนข้างมั่นใจว่าคนที่รู้เรื่องของกัชเบลระดับหนึ่งเนี่ยอาจมีการเข้าใจผิดได้นะครับคือมนต์อัญเชิญเทพสัตว์อสูรอะไรพวกนี้ออกมาโจมตีมนต์ที่มีคำว่าโอที่อยู่ในคลิปนี้นะครับโอเขียนด้วยตัว O กับตัว U ของภาษาญี่ปุ่นนะครับก็คือเป็นตัวอักษร O แล้วก็ U ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นวิธีการออกเสียงในลักษณะที่ว่าลากเสียงตัว O เป็นตัวยาวครับผมไม่ใช่ O ธรรมดาทีนี้เนี่ยมนต์ที่ผมคาดเดาว่าอาจจะมีคนเข้าใจผิดคือมิคอโอมะเซกากาของคิดเนี่ยนับหรือเปล่าว่าเป็นมนต์อัญเชิญแบบเป็นเทพออกมาโจมตีอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งอันนั้นนะครับเป็นมิคอโอนะครับผมไม่ใช่มิคอโอนะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ถือว่าไม่นับรวมเข้ามาในคลิปนี้นะครับอันนั้นเดี๋ยวไว้ในเรื่องของ part ที่2ที่ว่าเป็นมนต์อัญเชิญเทพสัตว์ออกมาโจมตีที่ไม่มีคำว่าโอที่เขียนด้วยตัว O กับตัว U เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษหรือถ้าเป็นตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นก็เป็นตัวโอกับตัวอุอย่างที่ว่าไปซึ่งในคลิปนี้ก่อนถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วผมจะพาไปรู้จักมนต์โอกันทีละบทนะครับผมมาเริ่มที่ของพระเอกก่อนเลยครับผมกัชเบลของเรานี่นี่เองเนาะกัชนะครับผมเป็นปีศาจที่มีมนต์ประเภทโอคืออะไรครับบาโอซาเกลกานะครับผมเป็นการเรียกมังกรสายฟ้าออกมาเพื่อโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้ซึ่งถ้าเกิดว่ามองในมุมของการยิงมังกรสายฟ้าอันเนี้ยสามารถที่จะจบได้ด้วยประโยคเดียวเนาะแต่ว่ามนต์บาโอซาเกลกาเนี่ยมันมีความซับซ้อนมากกว่านั้นครับผมในความหมายคือมันมีคุณสมบัติในการที่จะดูดกลืนความเกลียดชังบ้าบอคอแตกแล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดมนต์ของตัวเองให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมนต์ประเภทอัญเชิญสัตว์โจมตีที่มีคำว่า O ในคลิปนี้นะครับความรุนแรงเนี่ยเอาว่าเทียบเคียงกับมนต์ระดับดีโอกาได้ซึ่งระดับดีโอกาถือว่าค่อนข้างจะสูงมากๆแล้วนะครับคือถ้าจะสูงกว่านั้นแบบชัดก็คือจะเป็นมนต์ระดับชินไปเลยอย่างนี้เนาะแต่อย่างที่บอกเขาว่าในคลิปนี้เนี่ยเราพูดถึงแค่ว่าชื่อมนต์เฉยๆเนาะแล้วก็มีการใส่มนต์ระดับชินเข้ามาด้วยอันเนี้ยมันก็จะอัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่งได้ซึ่งอย่างบาโอซาเกลกาเนี่ยครับถ้าเอาในมุมของการเพิ่มความรุนแรงของมันเท่าที่เห็นในเนื้อเรื่องก็ใช้ combo กับซาเกิลเซมเนาะที่ชาร์จพลังไฟฟ้าไว้ให้ตัวอีกฝ่ายหนึ่งเสร็จปุ๊บยิงบาโอซาเกลกาอันนี้ก็จะมีพลังโจมตีที่มหาศาลมากยิ่งขึ้นแต่ใดๆก็ตามแล้วนะครับมนต์บาโอซาเกลกาจะมีเวอร์ชันอัปเกรดที่อันเนี้ยไม่ใช่แค่แรงกว่ามนต์บาโอซาเกลกาหรือแรงเท่ามนต์ระดับชินแล้วนะแต่มันแรงกว่ามนต์ระดับชินแน่นอนครับผมนั่นคือชินเบลวันบาโอซาเกลกาอันเนี้ยเป็นมนต์ที่ร่ายผ่านหนังสือสีทองในตอนที่ต่อสู้กับเคลียร์โนตใช่ไหมตอนนั้นนะครับก็เป็นการเหมือนรวบรวมพลังจิตพลังใจจากเพื่อนพ้องทั้งหลายยิงมนต์บทนี้เพื่อโจมตีใส่เคลียร์ที่เป็นร่างสมบูรณ์นะครับแล้วมันก็มีพลังสมชื่อนั่นแหละบาโอซาเกลกาขั้นสุดยอดแบบนี้แล้วก็สามารถที่จะจัดการกับเคลียร์โนตไปได้เนาะซึ่งนี่ก็จะเป็นบาโอซาเกลกาแล้วก็เวอร์ชันอัปเกรดเป็นมนต์ที่ใส่คำว่าชินเข้าไปเนาะแต่ว่ามันดูแรงกว่าชินเยอะเลยครับแล้วทีนี้กัชไม่ได้มีมนต์อัญเชิญสัตว์โจมตีเพียงบทเดียวนะครับยังมีอีกบทหนึ่งบทนั้นมีชื่อว่า Geo Lens Sagelka ครับผมซึ่ง Geo Lens Sagelka นะครับจะเป็นการเรียกมังกรที่มีความลักษณะเพรียวบางมากกว่าของบาโอซาเกลกาเนาะซึ่งอีกมุมมองหนึ่งเขาก็สามารถมองได้ว่าเป็นแบบงูสายฟ้าหรือเปล่าแต่ผมใช้คำว่าเป็นมังกรขนาดเล็กกันแล้วกันเนาะโดยที่ว่ามังกรตัวนี้เนี่ยมันมีความเป็นสายฟ้าคล้ายๆบาโอซาเกลกาแต่ความน่าสนใจก็คือมันมีเป็นส่วนเกล็ดที่ใช้ในการยิงโจมตีแบบกวาดบริเวณรอบข้างได้ด้วยครับก็จะมีกิมมิคการโจมตีที่แตกต่างจากบาโอซาเกลกาที่พุ่งเข้าโจมตีฝ่ายหนึ่งโดยตรงแล้วทีนี้ Geo Lens Sagelka นะครับเน้น speed มากกว่าบาโอซาเกลกาเนาะคือบาโอซาเกลกามันรุนแรงกว่าแต่ Geo Lens Sagelka ใช้ในการโจมตีแบบเน้นความรวดเร็วนะครับอธิบายแบบนี้ก็น่าจะ get ภาพกันเนาะเพราะว่าดูจากขนาดแล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่โตน่าเกรงขามเหมือนกับบาโอซาเกลกาแต่ก็ให้ชัดเจนไปเลยครับผมว่ากัชมีมนต์ประเภท O ที่สามารถใช้อัญเชิญสัตว์ออกมาโจมตีได้แบบนี้ถึง 3 บทด้วยกันรวมมนต์ระดับชินแล้วด้วยนะแล้วมนต์บทต่อมาครับผมมนต์ประเภท O ของปาร์ตี้นะครับหลักๆพื้นฐานเนี่ยมีแค่บทเดียวแต่ว่ามีการอัปเกรดไปเป็นมนต์ระดับชินมนต์บทนั้นมีชื่อว่าซูโอกิอาร์คครับผมซูโอกิอาร์คนะครับผมอันนี้ขอเคลียร์ชื่อนิดนึงเนาะคืออาร์คเนี่ยเป็นชื่อมนต์โจมตีพื้นฐานยิงน้ำของปาร์ตี้ใช่ไหมแล้วก็มีการใส่กิเข้ามาหน้าคำว่าอาร์คอย่างนี้นะครับแล้วใดๆก็ตามแล้วเนี่ยคำว่าซูโอกิอาร์คเนาะซูโอเนี่ยก็เป็นชื่อมนต์ประเภท O อย่างไม่ต้องสงสัยนะครับแต่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเวอร์ชันแปลไทยเขาจะเรียกว่าสวอกิอักนะครับแต่ว่าถ้าเราจัดประเภทมนต์ให้ถูกต้องแล้วมนต์บทนี้จัดเป็นมนต์ประเภท O ที่ใช้อัญเชิญสัตว์ออกมาโจมตีนะครับเป็นมนต์อัญเชิญมังกรน้ำออกมาเพื่อโจมตีใส่ฝ่ายหนึ่งครับซึ่งผมชอบมากในจังหวะที่แบบมีการใช้ซูโอกิอักเนาะแล้วก็มาปะทะกับบาโอซาเกลกามังกรสายฟ้าปะทะกับมังกรน้ำอย่างนี้นะเป็นการเชือดเฉือนกันที่น่ารักน่าชังกันเลยทีเดียวเชียวครับนอกจากนั้นแล้วปาร์ตี้ก็จะมีมนต์บทนี้ที่เป็นชินซูโอกิอักด้วยนะครับโดยที่ว่าก็จะมีความรุนแรงที่มากกว่าซูโอกิอักพื้นฐานอยู่แล้วและมนต์บทต่อมาครับผมเป็นมนต์ของหว่องเลนะครับผมราโอดีบาเรนครับราโอดีบาเรนนะครับเป็นการอัญเชิญเสือขาวออกมาแล้วก็ พุ่งเข้าโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้เป็นมนต์ประเภท O ที่อัญเชิญเสือขาวแต่ทีนี้ถ้าเป็นราโอดีบาเรนของหว่องเลเนี่ยมันจะเป็นเสือสามหางครับแต่ไม่น่าเชื่อว่าตัวหว่องเลตัวเดียวเหมือนกันเนี่ยเขามีมนต์เวอร์ชันอัปเกรดของเจ้าเสือขาวนี้ด้วยเป็นโกไรโอดีบาเรนครับโกไรโอดีบาเรนนะครับก็เป็นการอัญเชิญเสือขาวออกมาเพื่อโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้เช่นกันซึ่งมนต์บทเนี้ยมันเป็นเสือ5หางแล้วนะครับซึ่งเสือ5หางตรงนี้ก็อำนาจในการโจมตีทะลุทะลวงอะไรพวกนี้ก็จะเยอะกว่าเสือ3หางอยู่แล้วคือถ้ามองในมุมนี้หว่องเลไม่ได้น้อยหน้ากัชเลยนะครับมีมนต์ประเภท O ที่ใช้โจมตีได้ถึง2บทแต่อีกอันนึงครับต้องแถมเลยคือหว่องเลมีมนต์ระดับชินด้วยนั่นก็คือชินโกไรโอดีบาเรนนะครับก็เหมือนปาร์ตี้นะครับผมเป็นมนต์โจมตีประเภท O ที่มีความรุนแรงประมาณดีโอกาอยู่แล้วแต่ทีนี้เนี่ยมีการใส่คำว่าชินเข้าไปร่ายผ่านหนังสือสีทองของกัชมันก็ต้องมีความรุนแรงมากกว่าในมนต์ของหว่องเลที่ชื่อชินโกไรโอดีบาเรนนะครับก็ดูเป็นเสือที่แบบมีขนาดใหญ่น่ากลัวน่าเกรงขามมากกว่าเดิมอะไรอย่างนี้นะดูแล้วในส่วนพลังกล้ามเนื้อของเจ้าเสือนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับนี่และทีนี้มนต์บทต่อมาเลยครับผมเป็นมนต์ของปีศาจพันปีที่แล้วที่ชื่อชาวลอนครับผมซึ่งชาวลอนนะครับเป็นหนึ่งในจตุรเทพปีศาจพันปีที่แล้วโดยที่ว่าเป็นปีศาจพันปีที่แล้วเพียงตัวเดียวที่มีมนต์ประเภท O ด้วยครับผม ซึ่งมนต์ประเภท O ที่ใช้ในการอัญเชิญสัตว์โจมตีของชาวลอนนี้นะครับอย่างแน่นอนว่าความรุนแรงมันก็ประมาณเดียวก้าอยู่แล้วแล้วมันก็สมควรจะเป็นเช่นนั้นเพราะมนต์บทนั้นมีชื่อว่าซาโอกิวเอลนะครับซึ่งซาโอกิวเอลอันนี้นะครับอัญเชิญฉลามขนาดยักษ์อย่างเงี้ยออกมาโจมตีใส่อีกฝ่ายนึงมนต์บทนี้ถือเป็นการเปิดศักราชเลยครับผมว่าสามารถทำลายมาเซลชิลของทีโอกับเมงุมิได้เนาะเพราะว่ามาเซลชิลเป็นโล่ที่มีความแข็งแกร่งสูงมากนะครับถ้าเกิดว่ามนต์ทั่วไปโจมตีต่อให้เป็นมนต์ระดับกีกาโนอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถป้องกันได้อยู่แล้วแต่ทีนี้นะครับพอการอธิบายของมนต์ประเภท O ซาโอกิวเอลอันนี้ของชาวลอนมันมีความรุนแรงประมาณดิโอกาเท่ากับว่าก็สามารถทำลายมาเซลชิลนี้ไปได้ความน่าสนใจก็คือชาวลอนใช้ซาโอกิวเอลเข้าปะทะกับราโอดีบาเรนของหว่องเลด้วยครับผมได้เห็นเสือกัดกับฉลามนะก็เป็นซีนอีกซีนหนึ่งที่น่าประทับใจดีครับแล้วมนต์บทต่อมานะครับผมเป็นมนต์ของปีศาจที่ชื่อเจดุนนั่นเองครับมนต์บทนั้นมีชื่อว่าบาบิโอกูโนบิโอครับบาบิโอกูโนบิโอเป็นการเรียกงูที่มีหลายหัวพุ่งออกไปโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับซึ่งไอ้งูตัวนี้นะครับมันก็สอดคล้องกับตัวเจดุนอยู่แล้วนะครับที่ว่าเจดุนเนี่ยดูเขามีความเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับแล้วทีนี้เนี่ยไอ้งูนี่ก็ดูเหมือนกับจะงอกออกมาจากร่างกายของเขาแต่ใดๆก็ตามแล้วเขานับว่าเป็นมนต์อัญเชิญซึ่งมีคำว่าโออยู่ในชื่อมนต์ชัดเจนดีซึ่งตัวเนี้ยมัน remark ให้เข้าใจกันได้ง่ายๆอยู่แล้วนะว่าตอนที่เจดุนมีการใช้มนต์บทเนี้ยครั้งแรกที่ผมเห็นเลยก็คือใช้ตอนปลดผนึกฟาอุโดซึ่งตอนปลดผนึกฟาอุโดนะครับก็มีการรวมพวกปีศาจทั้งหลายที่มีมนต์ระดับดิโอกามาเพื่อที่จะโจมตีรวดเดียวปลดผนึกฟาอุโดกันได้เนาะลีโอก็มีการรวบรวมมนต์บทนั้นและเจดุนเองก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละครับที่มาร่วมร่ายมนต์ที่เป็นบาบิโอกุโนบิโออันนี้ที่มีความรุนแรงเทียบเท่ามนต์ระดับดิโอกาอย่างที่ว่าไปเนาะ และปีศาจตัวต่อมาครับผมปีศาจตัวนี้ก็อยู่ร่วมวงในการที่จะปลดผนึกฟาอุโดด้วยนั่นคือลีย่ามนต์อัญเชิญสัตว์โจมตีของลีย่าจะมีชื่อว่าชาโอนีโอดรุกนะครับก็จะเป็นมนต์ที่ลีย่าอัญเชิญสัตว์ที่ค่อนข้างอธิบายได้ยากนะที่ผ่านมาฉลามชัดเจนนะครับเสือชัดเจนงูหลายหัวชัดเจนเนาะแต่ว่าคำอธิบายที่ผมดูนะครับบวกกับภาพที่เห็นเนาะเราใช้คำว่าเป็นสัตว์มายาที่มีความเป็นขนนุ่มฟูอะไรอย่างนี้น่าจะได้ไหมนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นมนต์ที่ตัวลีย่าก็ใช้พุ่งเป้าโจมตีไปที่ศัตรูได้โดยการอัญเชิญสัตว์ที่มีลักษณะแบบนี้นะครับค่อนข้างประหลาดดีเนาะแต่ว่าใดๆก็ตามแล้วความรุนแรงของเขาก็คือใช้ในการปะทะกับแบบซาวจิมอย่างเงี้ยนะครับปีศาจที่เป็นพวกพ้องของลีโอเนาะก็ถือว่ามีอำนาจในการทำลายล้างที่เป็นไพ่ตายของลีย่าแล้วก็อาริเช่ได้เป็นอย่างดีครับแล้วมนต์บทต่อมาครับผมเมื่อกี้พูดชื่อปุ๊บมาปั๊บเลยครับผมซาวจิมนั่นเองครับซาวจิมนะครับถือเป็นหนึ่งในพวกพ้องคนสนิทของลีโอนะครับตัวเขาเองจะเป็นเด็กปีศาจที่มีความสามารถในการใช้มนต์ประเภทเงาประสานกับลูกตาต่างๆที่อยู่บนหัวของเขานะครับมนต์โจมตีประเภท O ของซาวจิมจะมีชื่อว่า G B O ชีดอนครับผม G B O ชีดอนนะครับจะเป็นมนต์ที่ตัวของซาวจิมเนี่ยเขาจะมีการยิงพลังมนต์ออกไปเหมือนเป็นเส้นอาคมแล้วทีนี้เส้นอาคมนั้นนะครับมันจะอัญเชิญสิ่งที่เรียกว่ายมทูตเงาออกมาพุ่งโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับซึ่งอันนี้ก็เริ่มจะเห็นแล้วนะว่าการใช้มนต์อัญเชิญไม่จำเป็นต้องอัญเชิญแบบสัจจานะครับผมแต่ว่ามีความเป็นยมทูตแบบนี้ของซาวจิมก็สามารถทำได้เช่นกันครับและมนต์บทต่อมาครับผมมนต์ประเภท O สุดท้ายของคลิปนี้นะครับนั่นคือฟานอนลีโอดีโอของลีโอครับผมโอ้โหมีหลายโอเหลือเกินนะซึ่งความน่าสนใจของมนต์บทนี้เนาะดั้งเดิมแล้วเนี่ยมนต์โจมตีพื้นฐานของตัวลีโอจะเป็นมนต์ที่ชื่อว่าฟานอนหลักๆนะครับมีมนต์ที่มีคำว่าฟานอนเยอะแยะเนาะก็จะเป็นมนต์ที่มีลักษณะเป็นการยิงคลื่นพลังที่มีความเป็นปีศาจสิงโตอย่างเงี้ยโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งชื่อของลีโอมันก็พอจะชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าสื่อถึงความเป็นสิงโตได้เนาะรูปร่างภายนอกของเขาก็เป็นแบบสิงโตผสมกับเคนทอรอสอะไรประมาณนี้แล้วทีนี้มนต์ของเขาที่ชื่อฟานอนลีโอดีโอนะครับชื่อที่มีคำว่าโอจะไม่ได้อยู่หน้าจ๋าขนาดนั้นแต่เอาชื่อมนต์พื้นฐานอย่างฟานอนมาอยู่ด้านหน้าเนาะแล้วก็ลีโอนะครับอันนี้ถือเป็น keyword ในการที่จะอัญเชิญสัตว์แล้วทีนี้เนี่ยคำว่า DO ที่อยู่ท้ายชื่อนะครับเหมือนจะเป็นการสื่อความรุนแรงของมนต์บทนี้ว่ามันรุนแรงกว่ามนต์ประเภท O ทั่วๆไปนะโดยที่ว่าลีโอเมื่อใช้มนต์บทนี้แล้วเขาจะอัญเชิญราชสีห์ที่มี3หัวออกมาซึ่งก็มีลักษณะเป็นเหลืองทองแบบนี้นะครับสามารถพุ่งเข้าโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้ขนาดก็แบบขนาดดูมีความใหญ่โตแล้วก็ดูมีความน่ากลัวมากๆนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยไอ้ราชสีห์3หัวเนี่ยมันยังมีฟันเขี้ยวที่อยู่ในปากของมันที่แบบตะปุ่มตะป่ำมากเลยนะครับสามารถกัดขยี้อีกฝ่ายหนึ่งได้รุนแรงมากแน่ๆเนาะซึ่งตอนที่มีการใช้ให้เราเห็นในอนิเมะอย่างเงี้ยฝั่งของคิโยมาโร่มีการกางโล่ของลิย่ากางโล่ราชิวเสริมพลังซาเกิลเซนเข้าไปก็ยังไม่สามารถต้านมนต์บทนี้ได้เลยครับก็ถือว่ามีความรุนแรงที่ชัดเจนดี สำหรับตัวลีโอแต่ใดๆก็ตามเราจะเห็นว่ามนต์บทนี้แม้เขาจะอธิบายว่ามีความรุนแรงแล้วก็มีการใส่คำว่า DO เพื่อให้มันดูมีมูลค่าเพิ่มว่าเป็นมนต์โจมตีที่รุนแรงก็จริงนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมนต์บทนี้ก็พ่ายแพ้ให้กับเจาโรซาเกลกาของเซออนได้นะซึ่งอันนั้นพ่ายแพ้ในเชิงของความต่างของพลังไม่ได้พ่ายแพ้ในลักษณะของมนต์ต่างระดับกันนะครับคือเจาโรซาเกลกามันเป็นมนต์ประมาณกลางค่อนสูงไปแล้วนะครับแต่ว่าสามารถมาเล่นมนต์สุดยอดของลีโอได้แบบนี้เซออนเรียกว่าน่าจะเก่งจริงนะครับประมาณนี้ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นมนต์ประเภท O นะครับผมที่เป็นการอัญเชิญสัตว์ออกมาโจมตีนู่นนี่นั่นซึ่งมนต์ที่ไม่มีคำว่า O แล้วก็มีสัตว์อสูรเทพบลาบลาออกมาช่วยในการโจมตีเหล่านี้นะครับยังมีอีกเป็น10เลยครับผม เดี๋ยวก็รอดูกันใน part ต่อไปของมนต์ประเภทอัญเชิญนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นยังไงบ้างครับผมท่านผู้ชมที่ฟังแล้วนะครับรู้จักมนต์ประเภท O ที่ผมเล่ามาให้ฟังทุกอันเลยหรือเปล่าใครมีความคิดเห็นมีคอมเมนต์มีเรื่องราวอะไรอยากจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องมนต์ที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าดูแลชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ